สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความรักความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมรายการเรื่องเล่าจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานทางสถานี วิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องครับวันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คงจะเป็นบทสรุปนะครับในเรื่องของชาวกำแพงนะครับหรือ อัศฮาบุลอารอฟนะครับ กลุ่มชนกลุ่มหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดเล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับซึ่งเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ ล้วนแล้วแต่จะเป็นอนุสติเตือนใจให้กับพวกเรานะครับว่าคนใน อดีตการเนี่ยหลังจากที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดตัดสินแล้วเนี่ยยังมีกลุ่มชนที่ ยังไม่ได้เข้าสวรรค์ก็มี ยังไม่ได้ตกนรกก็มีนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าเอาไว้นะกลุ่มชนกลุ่มนี้นะครับที่อยู่ระหว่างกำแพงที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง สร้างเอาไว้นะครับกั้นระหว่างสวรรค์แล้วก็นรกนะครับซึ่ง คนกลุ่มนี้เนี่ยได้ขึ้นไปนั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะรอคำพิพากษาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในที่สุดบั้นปลายของคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ ตัดสินพิพากษาให้คนกลุ่มนี้ได้เข้าสวรรค์นะครับดังที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับตั้งแต่ตอนต้นๆแล้วนะครับว่าที่ว่านะกลุ่มชนต่างๆหรือบรรดานักวิชาการ ตัฟซีรนั้นนะครับได้อธิบายเอาไว้ว่ามีหลายกลุ่มด้วยกันนะครับแต่ว่า ทัศนะที่มีน้ำหนักที่สุดแล้วก็คือเป็นทัศนะที่ รอเยะห์เนี่ยนะครับเป็นทัศนะที่บอกว่าเป็นกลุ่มชนที่ตะซาวัตอะมาลูฮุมนะครับเป็นกลุ่มที่อะไรเป็นกลุ่มที่การงานของพวกเขาเหล่านั้นเท่ากัน ระหว่างความดีกับความชั่วนะครับพอจะเอาเข้าไปลงนรกอ้าวความดีก็มีอยู่พอจะเอาเข้าสวรรค์อ้าวไอ้ความชั่วก็มีอยู่แล้วก็ดันเท่ากันนะครับซึ่งผมได้ให้ข้อมูลกับพี่น้องไปแล้วว่าตรงนี้เนี่ยจึงเป็นหลักฐานนะครับจึงเป็นหลักฐานให้กับพี่น้องว่า ในหลายๆบทประพันธ์ในหลายๆบทหะดีษด้วยกันที่บรรดา นักวิชาการเนี่ยได้เอามาว่าจะมีการชะฟาอะห์จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับแน่นอนเรื่องการชะฟาอะห์การช่วยเหลือของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิทธิในการชะฟาอะห์จากท่านรอซูลอยู่แล้วนะครับจะเห็นว่ารอซูลเนี่ยก่อนที่จะเข้านะครับก่อนที่ในที่ที่ชั่งน้ำหนักในชั่งตาชั่งในที่ฮิซาบจุดต่างๆเนี่ยนะครับที่กอนตรอตุนมาซอเลมหรือว่าที่สะพานซิรอตัลมุสตะกีมนะครับหรือที่อัลเฮาดนะครับ สถานที่ที่เป็น สระน้ำทิพย์นะครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เตรียมเอาไว้ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ปวงบ่าวของพระองค์ได้ดื่มกินเนี่ยให้รอซูลได้เจอกับพวกเขาเหล่านั้นในจุดนัดพบเนี่ยนะครับพวกเขาเหล่านั้น บรรดาอุมมะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็จะอะไรเจอกับท่านรอซูลนะครับหรือที่ไม่เจอรอซูลก็จะขอดุอาให้ ข้ามสะพานรอซูลก็จะบอกว่ายารอบซัลลิมฮูซัลลิมฮูโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้ทรงโปรดให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยนะปลอดภัยด้วยข้ามสะพานก็ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นในการชะฟาอะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้สิทธิกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะมีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่พูดถึงอะไรมีซานพูดถึงตาชั่งเนี่ยว่าถ้าใครก็ตามที่มีผลบุญน้อยอัลลอฮ์ซุบฮานะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะเอาอะไรจะเอาผ้าเอาสารบัญของรอซูลเนี่ยใส่ไว้ที่ตาชั่งเพื่อที่จะให้ผลบุญเนี่ยมันอะไรข้างผลบุญเนี่ยมันหนักนะครับนั้นพอเวลาเรามาอ่านในตัฟซีรอัลกุรอานจากสุเราะห์นี้แล้วเนี่ยนะครับ การชะฟาอะห์นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าส่วนเรื่องนี้เนี่ยการตัดสินเนี่ยนะครับที่อัลลอฮฺตะอาลายังไม่ คนที่อะไรที่ตาชั่งของเขาความดีกับความชั่วเท่ากันเนี่ยนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านรอซูลนะครับให้อัลกุรอานเนี่ยมาเล่ามาบอกไว้ว่ายังไม่ได้ไปไหนเลย ยังอยู่บนอะไรกำแพงนี้ซึ่ง กำแพงนี้เนี่ยคนที่อยู่บนกำแพงเนี่ยจะมองเห็นทั้งในนรกแล้วก็มองเห็นทั้งในสวรรค์นะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับจะได้นำให้พี่น้องได้ รับทราบนะครับตัวบทว่าแล้วเวลานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย คนกลุ่มนี้เขานั่งทำอะไรกันบ้าง นี่คือสิ่งหนึ่งที่ว่าพอเวลาเราอ่านอัลกุรอานนะครับที่เป็นพระเมตตาที่เป็นความโปรดปรานของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราก็คือว่า พวกเราเนี่ยพอเวลาอ่านอัลกุรอานบางเรื่องราวเนี่ย เวลานี้ยังมาไม่ถึงเรา แต่เราได้รู้ นะครับได้รู้แล้วก็เราก็ต้องเชื่อด้วยเพราะว่าอัลกุรอานได้เล่าเอาไว้นะครับฉะนั้นเหตุการณ์เนี่ยเรายังไม่เคยเห็นแล้วก็เราก็ยังไม่เคยรู้นะครับว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยหลังกิยามัตแล้วนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมาเล่าเนี่ยคือเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยหลังจากกิยามัตแล้วนะครับ แล้วก็เรายังอยู่ในยังไม่กิยามัตเลย นะครับเราอยู่กันเนี่ยยังไม่กิยามัตเลยเพียงแต่ เขาเรียกอาลามะต่างๆนะครับที่เป็นอาลามะซุกรอเครื่องหมายเล็กๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเกลื่อนกาดดาดดื่นแล้วในบ้านในเมืองของพวกเรานะครับ แต่ว่ามันยังไม่กิยามัตเลยแต่ว่าในอัลกุรอานได้เล่าถึงสภาพการของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากกิยามัตเนี่ยให้พวกเราได้รับฟังให้พวกเราได้รับฟังได้รับรู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการอ่านกุรอานพี่น้องครับถ้าหากว่าเราได้ให้ความใส่ใจหรือว่าศึกษาอัลกุรอานนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รู้ก็คือบางเรื่องราวที่ยังมาไม่ถึงเราก็รู้ หรือบางเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนเราเกิดมาตั้งไม่รู้กี่หมื่นกี่พันปีมาแล้ว อัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเราก็มีโอกาสได้รู้อย่างเช่นเรื่องราวนะครับของอัศฮาบุลไอกาอัศฮาบุลรอสที่ผมจะได้นำเรียนกับพี่น้องในวาระในโอกาสต่อไปอัศฮาบุลฟีนเนี่ยนี่เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เคยเกิดขึ้นในอดีตทั้งสิ้นนะครับแต่อัศฮาบุลอารอฟกลุ่มชนที่อยู่ในสุเราะห์อัลอารอฟนั้นเป็นอีกกลุ่มชนหนึ่งที่ เป็นเหตุการณ์ของอนาคต เห็นไหมครับ เป็นเรื่องของอนาคตที่อัลลอฮ์บอกว่าคนพวกนี้คนกลุ่มนี้เนี่ยผลบุญเท่ากันกับความผิดกับความถูกต้องความดีกับความชั่วเท่ากันอัลลอฮ์ก็เลยยังไม่ให้ไปไหนนะประวิงเวลาเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะให้คนกลุ่มนี้ได้ลุ้นนะครับว่าจะไปไหนกันแน่บั้นปลายในชีวิตของเราเราจะไปอยู่ที่ไหนเราไปอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องถึงจุดนี้ก็คือว่าอยากให้พี่น้องได้รู้นะครับว่าถ้าเราอ่านอัลกุรอานเราเข้าใจอัลกุรอานเราศึกษาอัลกุรอานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รู้ก็คือว่าเราได้รู้ในสิ่งที่หนึ่งเหตุการณ์ถึงแม้ว่าบางเหตุการณ์เกิดขึ้นผ่านพ้นมาหลายหมื่นหลายพันปีมาแล้วตั้งแต่ในยุคของนบีอาดัมอัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เหตุการณ์ที่ยังไม่ถึงในอนาคตเรายังไม่รู้ว่าอีกกี่ร้อยปีอีกกี่พันปีที่กิยามัตจะมาถึงยังไม่มาถึงอัลลอฮ์ก็เล่าถึงอนาคตเอาไว้แล้วนี่คือสิ่งหนึ่งที่พวกเราเนี่ยนะครับได้รับ ความโปรดปรานจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าเอาไว้ใน เกี่ยวกับเรื่องราวของ ชาวอัศฮาบุลอารอฟชาวกำแพงเนี่ยนะครับ ชาวกำแพงหรือว่าชาวที่อยู่บนฉากกั้นระหว่างนรกกับสวรรค์ที่สูงสุดเนี่ยเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นฟีมาวาตินะอาดีดะตินในสถานที่ที่มากมายหลายมาวาตินหลายที่ด้วยกันหมายถึงหลายอายะห์ด้วยกันที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าเอาไว้นะครับ พี่น้องลองดูนะอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าเอาไว้นะครับในซูเราะห์อะรอฟเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะบัยนะฮูมาฮิญาบุนนะ วะอะลัลอารอฟิริจาลุยะอาริฟูนะ กุลลัมบิซีมาฮุม วะนาดาวอัศฮาบันญันนะติอันสลามุนอะลัยกุม ลัมยะดะคูลูฮาวะฮุมยัตมาอูนอ้าวนี่ อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่อัลลอฮ์ได้เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนี้ในซูเราะห์อัลอารอฟเลยนะครับพระองค์อัลลอฮ์ได้เล่าว่าไง วะบัยนะฮูมาฮิญาบุน ระหว่างสวรรค์กับนรกไบนะแปลว่าระหว่าง นะครับฮูมาในที่นี้นะครับเป็นคำดอมีรนะครับเป็นคำที่ต้องหาที่กลับก็คือหมายถึงระหว่างมันทั้งสองระหว่างเขาทั้งสองนั่นก็คือระหว่างอะไรอ่ะระหว่างนรกกับระหว่างสวรรค์นั่นมีฮิญาบุญมีสิ่งที่มาขวางกั้น พี่น้องเคยได้ยินนะคำว่าฮิญาบ มุสลิมะต้องใส่ฮิญาบ ต้องสวมฮิญาบนะครับออกจากบ้านเราต้องสวมฮิญาบคำว่าฮิญาบแปลว่าสิ่งที่มาปิดกั้น สิ่งที่มาปกคลุมเรียกว่าฮิญาบเหมือนกันนะครับนั้นอัลลอฮ์ได้เล่าไว้ว่าระหว่างสวรรค์กับระหว่างนรกเดี๋ยวมีฮิญาบแปลว่ามีสิ่งมาขวางกั้นอยู่ วะอะลัลอารอฟิริญาลุนและ บนเหนืออารอฟนะครับคำว่าอารอฟผมได้นำเรียนกับพี่น้องแล้วมาจากคำว่าอุรฟุนที่แปลว่าอัลมากานุนอัลอาลีสถานที่ที่สูงที่สุดเช่น ถ้าอยู่ที่ ตัวไก่อยู่บนเหนือศีรษะของไก่เราเรียกอุรฟุนนะครับอุรฟุนแปลว่าหงอนไก่ นะครับสถานที่ที่สูงที่สุดของไก่เลยอยู่บนหัวไก่เลยเนี่ยคืออุรฟุนที่แปลว่าหงอนไก่นะครับนั่นเป็นคำที่เป็นมุฟรอดนะครับคำเดียวๆนะครับเป็นคำเอกพจน์นะครับแต่อารอฟุนนั้นเป็นย้ำเป็นพหูพจน์นะครับอารอฟแปลว่าอะไร เป็นคำที่เป็นพหูพจน์นะครับมาจากคำบรรดาและ ระหว่างมันทั้งสองนั้นจะ มี สถานที่นะมีที่ที่ปกป้องหรือว่ามีที่ที่มาขวางกั้นเอาไว้และเหนืออะรอฟนั้นเหนือสะพานนั้นเหนือสถานที่ที่สูงที่สุดนั้นนะครับ ริยาลุนนะครับจะมีบรรดากลุ่มชนนะครับคำว่าริยาลจะมีกลุ่มชนนะซึ่งริยาลเนี่ยถ้าแปลภาษาอาหรับคนที่รู้อาหรับริยาลุนมาจากคำว่ารออยู่ลุนที่แปลว่าผู้ชายนะครับ ส่วนริยาลุนนั้นแปลว่าบรรดาผู้ชายนะครับจะมีกลุ่มชนนะเราจึงแปลว่ากลุ่มชนเพราะว่าทริยานเนี่ยแปลว่าผู้ชายอย่างเดียวแต่ว่า คนที่อยู่บนนั้นเนี่ยถ้าหากว่าผู้ชายที่มีผลบุญเท่ากันกับความชั่วความดีเท่ากันกับความชั่วก็ต้องอยู่บนนั้น แล้วก็ผู้หญิงที่มีความดีกับความชั่วเท่ากันก็ต้องอยู่บนนั้นเหมือนกันแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าริยาลนะครับทำไม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงได้เรียกนะครับ คนกลุ่มนั้นโดยใช้คำว่าริยาลเพราะว่าผู้หญิงก็มาจากผู้ชาย เห็นไหมครับนี่คือความสละสลวยของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เพราะว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงสร้างคนคนแรกเนี่ยนะครับมนุษย์คนแรกที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาทรงสร้างนั้นเป็นผู้ชายคือนบีอาดัมนะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จะพูดของที่มีอะไรของที่มีผู้หญิงปนอยู่ด้วยเนี่ยพระองค์ก็จะใช้คำว่าริยานนะครับเพราะผู้ชายนั้นเป็นผู้ที่ถูกสร้างมาเป็นมนุษย์คนแรกด้วยเหตุนี้ นะครับ นะถ้าหากว่าเราแปลตามตัวเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเฉพาะผู้ชายเท่านั้นที่มีผลบุญที่กล้าความดีกับความชั่วเนี่ยเท่ากันแล้วก็ไปอยู่บนอารอฟไปอยู่บนกำแพงนั่น แม้กระทั่งผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับ อันนี้บรรดานักวิชาการตัฟซีรได้อธิบายเอาไว้แม้กระทั่งสุภาพสตรีก็เหมือนกันที่จะต้องอยู่บนนั้นนะครับริญาลุนนะครับอันนี้และบรรดานักวิชาการตัฟซีรได้ให้ข้อคิดอีกเพราะว่ามันมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่บอกว่าหมายถึงมลาอิกัต นะครับชาวอะรอฟเนี่ยนะครับ 4-5 ความคิดเห็นด้วยกันที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องตั้งแต่ตอนต้นรายการต้นเทปที่เราได้บันทึกเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าบางคนก็บอกว่าหมายถึงมลาอิกะห์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ บรรดานักวิชาการตัฟซีรเนี่ยนะครับกันออกไปเลยบอกว่าอ๋อสรุปแล้วเนี่ยถ้าอัลลอฮ์เรียกใช้คำว่าริญาลที่แปลว่าผู้ชายเนี่ยนะครับที่แปลว่าผู้ชายเนี่ยนั่นไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะมาลาอิกะห์ไม่เป็น ผู้หญิงไม่เป็นผู้ชายไม่มีเพศเพราะนั้นจึงกันไปเลยทัศนะที่บอกว่าเป็นทัศนะที่บอกว่าหมายถึงมาลาอิกัตที่ไปอยู่เฝ้าอยู่บนกำแพงเนี่ยได้เห็นทั้งนรกได้เห็นทั้งสวรรค์คำว่าริยานในที่นี้จึงหมายความว่าหมายถึงมาลาอิกัตกันออกไปเลยนะครับถ้าเอาทางด้านอุลามะทางด้าน ภาษานักวิชาการตัฟซีรเนี่ยนะครับ กันออกไปแล้วว่าถ้าหากว่าเป็นมลาอิกัตนั้นอัลลอฮ์จะไม่เรียกว่าคำว่าอะไร คำว่าริญาล เช่นอยู่ที่นรกเนี่ยนะครับพี่น้องในสุเราะห์อัตตะฮรีมอายะห์ที่5นะครับ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าอาไลฮามาลาอิกาตุนเห็นไหมครับอัลลอฮ์เรียกมาลาอิกัตเลยบอกว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูกูอัลฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายจงปกป้องตัวของพวกท่านทั้งหลายให้และครอบครัวของพวกท่านทั้งหลายลูกหลานของพวกท่านทั้งหลายภรรยาอะฮลีของพวกท่านทั้งหลายนั้นให้พ้นจากไฟนรก นะครับและหลังจากนั้นเราว่าอะไลฮามาลาอิกะตุนกิลาซุนชิดาดุลลายะซูนัลลอฮะมาอะมะเราะฮุมวะยัฟอาลูนะมายุมารูนนะครับหลังจากนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าที่นรกเนี่ยเหนือนรกเหนือขุมนรกเนี่ยมีอะไรอะไลฮามาลาอิกะตุนอัลลอฮ์ใช้คำว่ามาลาอิกะเลยอัลลอฮ์จะไม่เบี่ยงคำเรียกมาลาอิกะเป็นคำอย่างอื่นเพราะฉะนั้นทัศนะที่บอกว่า มาไอคนที่อยู่เป็นชาวอะรอฟที่อยู่บนเหนือกำแพงนั้นน่ะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่บอกว่าหมายถึงมาลาอิกะ ฝ่ายนักวิชาการตัฟซีรฝ่ายนี้บอกว่ากันออกไปได้เลยถามว่าทำไมกันออกไปที่กันออกไปก็เพราะว่ามาลาอิกะนั้นไม่เป็นเพศชายไม่เป็นเพศหญิงแต่อัลกุรอานได้เรียกไว้เอาไว้ว่าเหนือกำแพงนั้นมีริยาลุนเพราะนั้นคำว่าริยานั้นจะไม่ใช้ในมวลหมู่ของมาลาอิกะแต่ถ้าหากว่าเป็นมาลาอิกะอัลลอฮ์ก็จะใช้คำว่ามาลาอิกะเลยมาอะไลฮามาลาอิกะตุนกิลาดุนชีดาดุนนะครับเพราะนั้นนี่คือ ความละเอียดอ่อนทางด้านของภาษาที่บรรดานักวิชาการตัฟซีรเนี่ยนะครับที่ได้นำมาให้พี่น้องนะครับได้ฟังได้รับทราบเอาไว้นั่นก็บอกว่าอะไรฮามาลาอิกะตุนอะไรฮานะว่าอาลัลอะรอฟีและเหนือกำแพงนั้นเนี่ยริยาลุนจะมีบุคคลเราจึงแปลคำว่าริยานในที่นี้หมายถึงกลุ่มชนนะครับยะริฟูนะกุลลันบิซีมาฮุมที่พวกเขาเหล่านั้นทุกคนจะรู้ด้วยอะไรบีซีมาฮุมด้วยกับสัญลักษณ์ของพวกเขาเหล่านั้นนะครับวานาดาวอัสฮาบันยันนะตีและกลุ่มชนกลุ่มที่อยู่เหนือสะพานเนี่ยอยู่บนกำแพงบนอะรอฟเนี่ยนะครับพวกเขาเหล่านั้นจะร้องตะโกนเรียกอัสฮาบันยันนะ จะเรียกชาวสวรรค์เอ้ยเอ้ยชาวสวรรค์เห็นหมดเลยนะครับพออยู่ บนกำแพงนั้นเห็นหมดเลยชาวสวรรค์ไอคนนี้ทำอะไรไอคนนี้อยู่ห้องไหนไอคนนี้อยู่ชั้นไหนนะครับ คนที่อยู่บนอารอฟนั้นจะเห็นชาวสวรรค์หมดเลยและอัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้ว่าคนที่อยู่บนนี้เนี่ยคนที่อยู่บนอารอฟเนี่ยจะเห็นหมดฟานาดาวว่านาดาวพวกเขาเหล่านั้นจะร้องตะโกนเรียกใครอ่ะอัศฮาบันยันนะติเรียกบุคคลที่อยู่ในสวรรค์อันสลามุนอะลัยกุมโอ้ยมีความสุขจริงๆนะพวกท่านนี่ เห็นไหมครับให้สลามบางคนก็บอกนะบางคนก็บอกว่าหมายถึงอันสลามุนอะลัยกุมคือความสุขนั้นจงมีแด่พวกท่านนะแหมพวกท่านอยู่ในสวรรค์กันแบบสบายเลยนะอยู่กันแบบมีความผาสุกเลยนะสลามุนอะลัยกุมหรือในบางทัศนะก็บอกว่าอะไรตะโกนให้สลาม นะครับตะโกนไอ้ชาวอะรอฟที่อยู่บนเหนือกำแพงเนี่ยตะโกนให้สลามสลามอะลัยกุมสลามอะลัยกุมนะครับร้องตะโกนให้สลามกับชาวสวรรค์นะครับลัมยัดคูลูฮา ซึ่ง คนพวกนี้เนี่ยนะครับลัมยัดคูลูฮาพวกเขาเหล่านั้นยังไม่ได้เข้าสวรรค์ นะครับกลุ่มชนกลุ่มนี้ยังไม่ได้เข้าสวรรค์วะฮุมยัตมาอูน ในสภาพที่พวกเขาเหล่านั้นเป็นยังไง ปรารถนามีความละโมบอยากที่จะเข้าสวรรค์เหมือนกันกับชาวสวรรค์เห็นไหมครับอันนี้คือสภาพหนึ่งแล้วนะพี่น้องครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าไว้ว่าชาวอะรอฟนั้นได้อยู่เหนือกำแพงแล้วเสร็จแล้วมองลงไปที่ไหนมองลงไปที่สวรรค์นะครับพอมองไปที่สวรรค์แล้วเห็นคนอยู่ในสวรรค์ก็ตะโกนโอ้ยขอความสันติจงประสบแด่ท่านนะตะโกนให้สลามแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอะไร มีความปรารถนาอยากจะเข้าสวรรค์พี่น้องครับแล้วถ้าเขาเห็นนรกเขาจะพูดยังไงนะนี่เห็นสวรรค์เขาพูดอย่างนี้แล้วพี่น้องก็คงต้องติดตามในตอนต่อไปนะครับวันนี้รายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานก็คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราคงได้กลับมาพบกันใหม่วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม